สวัสดีครับ เรามาคุยกันในเรื่อง เศรษฐกิจ เศรษฐกิจอมโรคด้วยเงินกู้เนี่ยนะครับของไทยเราเนี่ยจะไปต่อไหวไหม นะเศรษฐกิจที่อมโรคเพราะว่าใช้เงินกู้เนี่ยนะครับของไทยเราทุกวันนี้เนี่ยมันจะไปต่อไหวไหม พอดีผมเขียนบทความนี้เนี่ยครับลงในกรุงเทพธุรกิจเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าเพิ่งลงในเว็บไซต์เนี่ยเมื่อ เช้านี้เองเนี่ยครับก็เลย เอามาคุยให้ฟังหน่อยยังไงถ้าอยากจะอ่านดูเนี่ยครับลองคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ผมใส่ไว้ในลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนมาอ้างนะครับบอกว่า เศรษฐกิจในยุคของ ประยุทธ์เนี่ยนะครับโตกว่ายุคยุคของทักษิณเนี่ยสี่เท่าแหวแม่เจ้า คือเศรษฐกิจในยุคทักษิณเนี่ยเล็กกว่าเศรษฐกิจในยุค ประยุทธ์อย่างนี้แสดงว่า ประยุทธ์นี่ พัฒนาเศรษฐกิจได้ดีกว่าใช่ไหม นะมีบางคนตั้งคำถามซึ่งก็จริงนะครับเพราะว่าตัวเลข รายได้ประชาชาติเนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติเนี่ยนะครับของไทยเนี่ย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยครับมีขนาดประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่พันล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ คือตัวเลขล่าสุดเนี่ยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก ยังไม่มีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย รายได้ประชาชาติหรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติเนี่ยครับเท่ากับประมาณ ห้าร้อยห้า จุดเก้า หรือ ห้าร้อยหก พันล้านเหรียญสหรัฐ จาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เนี่ยมาเป็น ห้าร้อยหก พันล้านเสียพันล้านสหรัฐเนี่ยครับก็คือเติบโตขึ้นประมาณสี่เท่าโอ้เขาบอกเนี่ยเห็นไหมเศรษฐกิจของยุคประยุทธ์นี่ดีกว่า คืออันนี้เป็นกรณีศึกษาก็ว่าได้เนี่ยครับในการที่จะตีความตัวเลข เราต้องตีความตัวเลขให้ชัดๆเนี่ยครับว่าเอ๊ะมันเป็นจริงหรือเปล่า การที่เราจะตีความตัวเลขให้ชัดๆเนี่ยต้องมีความชัดเจนเรื่องตัวเลขนะครับ นะก็คือว่าเอ๊ะมันมีความเป็นจริงดูในรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไร ดูแค่คร่าวๆเนี่ยไม่พอนะครับ นะในการวิเคราะห์อะไรก็ตามเช่นวิเคราะห์ว่าผู้หญิงคนนี้ควรจะเป็นศรีภรรยาเราหรือเปล่าถ้าเราเป็นโสดเนี่ยนะครับหรือผู้ชายคนนี้ควรจะเป็น สามีที่ดีของเราหรือเปล่าเนี่ยต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจนนะครับ นะอย่างนี้เป็นต้นนะไม่แต่ในชีวิตประจำวันก็ใช้แบบนี้นะครับต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจน คือถ้าดูผิวเผินเนี่ยจะเห็นว่าขนาดเศรษฐกิจของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยที่ ห้าร้อยหกพันล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมันใหญ่กว่า ขนาดเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้ เป็นตัวเลขคร่าวๆเฉยๆแต่ถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยครับในช่วงปี สี่สิบห้า ถึง หกสิบสี่ เนี่ยประมาณสักเอ่อเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยครับเติบโตปีละประมาณสัก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยนะครับในยุคประมาณสัก ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเจริญเติบโตทาง เศรษฐกิจนั้นเนี่ยนะครับเห็นว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือตอนที่มีรัฐประหารใช่ไหมครับปีนั้นเนี่ยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยขนาดเศรษฐกิจของเราเนี่ย ก็คือ สี่ร้อยเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ นะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่า ในช่วง สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด นั้นเนี่ยการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณนะครับ สามเท่าตัวนะเรียกว่าประมาณสัก สามจุดแปด เท่าตัวนะครับ สามเท่าตัวนะแต่ว่าในช่วงปี ห้าเจ็ด ถึงปี หกสี่ เนี่ยคือหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยครับมันเติบโตขึ้นมาอีกประมาณ ศูนย์จุดแปด ก็คือเติบโตขึ้นมาเป็น อีกจำนวนหนึ่งนะซึ่งไม่มากนะครับอันนี้แสดงให้เห็นอย่างนึงว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับนะในช่วงปี ห้า สาม สี่ห้าเนี่ยถึงห้าเจ็ดเนี่ยนะครับเติบโตเร็วมากแต่ขณะที่ช่วงปี ห้าเจ็ด ถึง หกสี่ นั้นเติบโตช้ามากนะครับก็คือว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยในช่วง ห้าเจ็ด ถึง หกสี่ เนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าเติบโตปีละประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในขณะที่อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยครับปี สี่ห้า ถึง ห้าสี่ เนี่ยประมาณ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนะครับอัตราการเจริญเติบโตโดยรวมเนี่ยก็คือตั้งแต่ สี่ห้า ถึง หกสี่ เนี่ย เจ็ดจุดสอง สี่ห้า ถึง หกสี่ นี่ เจ็ดจุดสอง แต่ว่าเฉพาะช่วง สี่ห้า ถึง ห้า ห้าเจ็ด ก็คือก่อนวิกฤตก่อนที่มีการ รัฐประหารเนี่ยครับมันก็เท่ากับประมาณ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้งแต่รัฐประหารมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยปีหนึ่งเฉลี่ยแค่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแสดงว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยหลังยุค ที่มีการรัฐประหารนั้นเนี่ยครับเชื่องช้ามากนะครับถือว่า เชื่องช้ามาก และถ้าเทียบกับประเทศในอาเซียนเป็นยังไงนะครับอันดับหนึ่งในอาเซียนที่เจริญเติบโตตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดถึงหกสี่ ก็คือตั้งแต่ช่วงรัฐประหารของไทยเนี่ยครับจนถึงปี หกสี่ เนี่ยมันเท่ากับประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กัมพูชานี่มาอันดับหนึ่งนะ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยเวียดนาม หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับลาว ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะอินโดนีเซียก็ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ก็ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไทย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับคือไทยนี่ในจำนวนสิบประเทศนี่ไทยอยู่อันดับที่เจ็ดเรียกว่ารองบ่อนนะครับแต่ประเทศที่เติบโต ต่ำกว่าไทยก็มีนะครับอย่างเช่นมาเลเซียนะครับเมียนมาแล้วก็บรูไนนะครับบรูไนนี่เป็นประเทศ และรัฐเล็กๆเนี่ยก็อาศัยน้ำมันอะไรต่างๆตอนนี้น้ำมันมันตกนะก็เลย อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็เลยตกลงไปพม่าเราก็เข้าใจได้นะครับว่าโอ้มันมีรัฐประหารนะครับมีความไม่สงบอะไรต่างๆเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็เลยตกต่ำลงมา มาเลเซียก็มีความวุ่นวายทางการเมืองบ้างเนี่ยครับในช่วงที่ก่อนจะได้ อันวาอับบราฮิมมาเนี่ยนะครับก็เลย อาจจะเจริญเติบโตน้อยกว่าหน่อยนะครับ แต่ขณะที่นะครับไทยเราเนี่ยอยู่อันดับเจ็ด นะมีอันดับที่หนึ่งถึงหกเร็วกว่าเราก็คือกัมพูชานะเวียดนามอะไรพวกนี้เนี่ยครับคือประเทศที่เจริญน้อยกว่าไทยเรานี่เยอะๆเนี่ยนะครับเจริญห่างจากไทยมากๆเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดนะเพราะว่าเขาเจริญเติบโตช้า แต่ประเทศที่ใกล้เคียงกับไทย ก็เจริญเติบโต เร็วเหมือนกันนะครับอย่างเช่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับก็เติบโตเร็วอะไรและประเทศที่เจริญพรวดกว่าไทยเนี่ยครับอย่างเช่นสิงคโปร์ตกสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็เติบโตไวกว่าไทยเหมือนกัน ดังนั้นเราจะอ้างบอกว่าไทยเราเติบโตเชื่องช้าหน่อยเนี่ยเป็นเพราะว่าเทียบกับประเทศที่มันจนๆกว่าเราเนี่ยก็อาจจะก้าวกระโดดนะก้าวกระโดดแต่ของไทยเราเนี่ย นะในความเป็นจริงแล้วสู้ประเทศที่มัน จนๆกว่าเราไม่ได้สู้ประเทศที่ใกล้เคียงกับเราก็ไม่ได้สู้ประเทศที่แย่กว่าเราที่ดีกว่าเราอย่างเช่นสิงคโปร์ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับยกเว้นอย่างที่ว่าบอกเนี่ยครับมีมาเลเซียนะครับพม่าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบรูไนซึ่งเป็นรัฐเอกราชเล็กๆเนี่ยครับอาจจะไม่สามารถที่จะเทียบได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ขนาดเศรษฐกิจในอาเซียนเนี่ยเราก็รู้อยู่นะครับว่าถึงแม้ไทยเนี่ยจะมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เนี่ยแต่ไทยนี่เป็นอันดับสอง อันดับหนึ่งคืออินโดนีเซียเพราะประเทศของเขาเนี่ยมันขนาดใหญ่กว่าเราตั้ง สามเท่ากว่านะครับสามเท่าครึ่งเหล่านี้เนี่ยครับดังนั้นขนาดเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็เลยใหญ่กว่าไทยนะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก พันล้านเหรียญสหรัฐไทยเราอยู่ที่ห้าร้อยหกใช่ไหมครับตามด้วยสิงคโปร์สามร้อยเก้าสิบ เจ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์มาเลเซียเวียดนามนะครับเมียนมากัมพูชานะแล้วก็ ลาวบรูไนอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าไทยอยู่อันดับสองแต่ว่ายังไงก็ตามนั้นเนี่ยรายได้ประชาชาติต่อหัวของไทยเราเนี่ยก็ถือว่า อยู่อันดับต้นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าของเรานั้น มีประชากรไม่มากนะครับอินโดนีเซียถึงแม้เป็นอันดับหนึ่งในขนาดเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยครับแต่ก็มีประชากรตั้งสองร้อยกว่าล้านสามร้อยล้านคนได้นะครับดังนั้น สองร้อยกว่าล้านคนนะดังนั้น รายได้ประชาชาติ ต่อหัวของเขาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเราถึงแม้ขนาดเศรษฐกิจจะใหญ่กว่าเราเพราะว่าประเทศก็ใหญ่กว่าเราตั้งหลายเท่านะครับเป็นอย่างนั้น ทีนี้เรามาดูว่าแล้วรายได้ประชาชาติต่อหัวเนี่ยเบอร์หนึ่งคือใคร นะเบอร์หนึ่งก็คือสิงคโปร์อย่างที่เราเข้าใจเนี่ยครับก็คือ มีขนาด มูลค่า นะครับประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐต่อปีนะครับตามมาด้วยบรูไน สามหมื่นสองพัน นะครับนี่ห่างกันเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองที่ต่างกันเยอะเลยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน กับ สามหมื่นสองพัน มาเลเซียก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับอันดับสี่คือประเทศไทยของเรานะครับก็คือ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อปีต่อคนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอินโดนีเซีย สี่พันสามร้อยสามสิบหก คือถ้าเอาประเทศไทยเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดพัน สองร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยปรากฏว่าเวียดนามอ่าอินโดนีเซียเนี่ยมีรายได้ประชาชาติต่อหัวนะต่อหัวเนี่ยเท่ากับแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเท่านั้นเอง นะเวียดนามก็ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของไทยก็คือว่าคนเวียดนามเนี่ยจนกว่าคนไทยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อก่อนอินโดนีเซียก็จนกว่าไทยเราประมาณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับฟิลิปปินส์ก็ จนกว่าไทยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นะลาวก็มีรายได้ต่อหัวเนี่ยนะครับเท่ากับหนึ่งในสามของคนไทยเท่านั้นเองนะกัมพูชาก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมียนมาแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อหัวของคนไทยเท่านั้นเองนะครับ อันนี้บ้านเมืองเราก็เจริญเป็นอันดับสี่ในอาเซียนนะครับรองจากสิงคโปร์ บรูไนแล้วก็มาเลเซียนะครับรายได้เมื่อเทียบกับในกรณีของรายได้ ประชาชาติต่อหัวนะครับเป็นอย่างนั้นนะนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะคิดได้ทีนี้ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าโอ้ เมืองไทยเราเนี่ยนะมีรายได้ประชาชาติอย่างนี้แล้วก็สิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยครับถ้าหากว่า อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่อัตราอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ เวียดนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม อันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม เนี่ยก็คืออยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า รายได้ประชาชาติต่อหัวของเวียดนามจะเท่ากับไทยแล้ว แสดงว่าต่อไปเนี่ยเขาจะแซงเราเนี่ยนะแซงเราแล้ว นะครับประเทศที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแซงเราไปหลายประเทศใช่ไหมครับ ที่เรานำหน้าคนอื่นก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเราจะแย่ซะอย่างเดียวแต่ว่าของเรานี่ถูกแซงไปหลายประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นนะเมื่อก่อนก็พอๆกับไทยเรานะครับก็แซงไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือจีนอย่างนี้เป็นต้นนะเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือ มาเลเซียอย่างนี้เป็นต้นนะก็แซงเราไปหมดแล้วนะครับ นะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม หรืออีกสิบเจ็ดปีข้างหน้า สิบเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ย ประเทศอย่าง เวียดนามเนี่ยก็จะเริ่มแซงเราแล้วถ้าเรายังเติบโตตุ้มเตี้ยมเนี่ยครับเพราะว่าเรื่องการเมืองเนี่ยครับไม่สงบอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้แต่ถ้าบ้านเมืองเราเนี่ยมีประชาธิปไตยมีอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะดีกว่านี้นะนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นได้ว่า บ้านเมืองเราเป็นอย่างไรและบ้านเมืองเราที่ยังเป็นพอดูได้เนี่ยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเรากู้เงินในอนาคตมาถมในทุกวันนี้นะทำให้เราไม่มีปัญหามากจนเกินไปนักนะครับนะแต่นั่นคือในอนาคตเราต้องใช้หนี้กันหัวโตนี่คือปัญหาของประเทศชาติประเทศชาติของเรานะครับที่เราก็ต้องช่วยกัน คิดพิจารณานะครับ นี่คือบทความที่ผมเขียนลงในกรุงเทพธุรกิจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำวันที่ไม่ได้ละจริงๆมันต้องลงสัปดาห์ก่อนนะพอดีช่วงที่แล้วนี่มีโฆษณาเยอะนะหน้าโฆษณาเยอะก็เลยเอาของผมมาลงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันศุกร์มั้งศุกร์ที่แล้วนะแต่เพิ่งลงใน ฉบับเว็บไซต์เนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับนะยังไงก็ลองตามไปดูนะครับผมทำลิงก์ไว้ให้ดูได้แล้วด้วยด้วยเนี่ยครับนะผมพูดก็อาจจะแค่คร่าวๆนะแล้วก็ลองไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะ